สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พี่กุ้งจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ มาที่ลักบี้แต่จะพาไปกับเพื่อนๆ เพื่อนๆพาไปช้อปปิ้ง นี่เลยจ้า เราจะเข้าร้านนี้ นี่เลย สองคนไปก่อนแล้ว ช้อปปิ้ง อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยฉันชอบไอเนี่ยถ้วยนี้มากเลยอ่ะ เนี่ย
โอ้เออสวย
สวยมากอ่ะ เอาไปใส่อะไรล่ะ ปลานึ่งมะนาว
แบบแบบแบนก็มี
อืม อุ้ยโซฟาสวยว่ะ
อยากได้ อยากได้ถ้วยเธอกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะสมัยเราเด็กๆอะเนาะ
อืม อะไรก็สวยหมดละจ้ะ วันนี้จะพามาซื้อของแต่งบ้านนะคะทุกคน ของแต่งบ้านสวยมาก อุ๊ย เธอเก้าอี้น่ารักมากเลย
บ้านเราไม่มี
นี่ ไปห้องเธอเหรอ ห้องเล็กนั่นเหรอ
เออมันไม่มี
เออ น่ารักดี สวย ตีลังกาไปไหน มาจ้ะ รุ่นห้าสิบบวกนะต้องกินวิตามิน <laughs> fifty up บวก
ต้องหาตัวช่วยความสวยและพวกเรา
เออ
อะไรเนี่ยไอ้นี่เขียวๆไม่ใช่ที่ตัวเองกินเหรอ
ไม่ใช่ อันเนี้ยดีมากเลยเชอรี่ พี่ซื้อมากิน
อันไหน
ประมาณสองอาทิตย์ได้ เพราะว่าหมดไปห่อหนึ่งแล้วแต่ว่า
ไม่คาราฟิลอะไรนะที่บอกเขียวๆนะ
แจกเพื่อนไปด้วยไง
อ๋อแอน
อ่ะต้นหญ้านั่นน่ะ
อ๋อ grass weed อะไรสักอย่าง
เออดีมาก
แต่ของไทยเราก็อะไรนะ โคโรฟิล
คลอโรฟิล นี่ ฉันว่าฉันจะ get tea ตรงนี้ละมั้งเนี่ย มันจะมีไหมเนี่ย tea มันก็อยู่ตรงนี้ ไอ tea ตัวนั้นนะ ที่เคยซื้อนะ lemon and ginger tea lemon and ginger tea อันนี้น้ำจิ้มสุกี้เหรอเนี่ย
เนี่ยเหมือนสังขยาไทยเลย
ใช่ข้างในไม่ใช่สังขยานะ มันเป็นไอเนี้ยเม็ดถั่วเนี่ย
เออเม็ดเขียว
อืมแต่อร่อยอยู่
ๆมันมันใช่ไหมมันมันนัด
อืมมันมันมันเราชอบ อะไรก็ได้ที่มันหวานนี่ความหวานนี่มาเป็นที่หนึ่ง นี่ไงเฮ้ยเหล้าเธออะนะ นี่ไง
เนี่ยที
ตรงนั้น
นี่ไง นี่ไงเธอขวด
เออ เอออย่างละยี่ห้ออย่างละแบบเลย
อืม
ตายละตรงนั้นก็เป็นพี่น้องกันหรือไงน่ะตรงนู้นกับตรงนั้น
อืม
<laughs> มีขายเหมือนกันอันนี้วอดก้า
ไม่ ร้านเดียวกันกับ ทีเค
อ๋อ
Maxx
เออ
แต่ที่นี่เขาไม่ขายเสื้อผ้า
เออ นี่ใส่ใส่วอดก้า
เออ ใส่ไป แต่เวลาชงเหมือนที่เราพูดนั่นแหละ เอาใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วเอาน้ำเอาอย่างอื่นน่ะผสมไปด้วยไม่ใช่เธอกินแต่น้ำมันเพียวๆ เพราะมันเป็นค็อกเทล
อืม
อืม เธอเห็นฉันทำอันนี้ไหมล่ะ ไหมไทยไหมล่ะ
เออ
เออ อืม ขนมของไทยเต็มเลย ของจีนของไทยเต็มเลย อยากได้ที ทีทำไมไม่มีวะ สองใบเลยนะ อู้ถาดสวยอะ